ส่วนมันไม่นอนบนที่นอนเลยเว้ย <laughs> ได้คาราโน่ไหม รอบนี้เราจะตั้งใจเล่น
เขายังไม่ทันได้เป็น เอ็ม วี พี เลย เขาได้ เอ็ม วี พี แล้ว
เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอเป็นเอ็ม มา เอ้ย ใครวะ support เล่นอะไรนะโตโร่ โตโร่อย่างตึงอ่ะ อย่างตุงอ่ะ <laughs> อย่างตุง ตลกตรงผมสีตุงไหมตุงไหมคุณคุณแม็กบอกไม่ไม่ค่อยนะ แก้มือแก้มือรอบเมื่อตอนต้นนะ ขอแก้มือหน่อย เราจะต้องติด top three ให้ได้นะครับ อย่างน้อยเราจะต้องไม่เป็นที่ห้า อย่างน้อยเราต้องเป็นที่หนึ่งสองสามสี่ เท่านั้น
เริ่มเข้ามือ อันเนี้ย
บันนี่
บันนี่อ่ะ
ใช่บันนี่เล่นสนุกข้าก็
ได้เยอะ
ข้าก็เล่นได้บันนี่อ่ะ บันนี่คิวได้หกคนตอนที่ฝึกเล่น ทำได้ไงก่อนยอนคิวศูนย์ คิวศูนย์แต่เอ็กซิบียี่สิบสี่เยอะนะยี่สิบสี่ไม่ใช่น้อย แต่คิวศูนย์คิวศูนย์ได้ยังไงทำได้ยังไงคิวศูนย์ เปิดสกอร์มาคือฮะ carry คิวศูนย์
The door to another dimension.
รอบนี้เล่น เซต เมด เวท อ้ายรับข้าง
Source of
รอบนี้เล่นเซตเวทเฉย ได้เวทเฉยเลย อยู่ที่ดวงอะคาราโน่อะ ดวงล้วนๆ ไม่มีอะไร ดวงดีก็ได้ดี ดวงไม่ดีก็ไม่ได้ดี ตัวไหนมันแรงสุดวะเนี่ย ให้เมดวาร์ปเหรออย่างนี้แล้วกันถ้าเบิดดอรอบนี้ไม่มีฟอร์เรนก็ตุยสิ เราก็แพ้บ้านที่มีฟอร์เรนดิ คาราโน่อยู่ที่ดวงนะครับ ใครดวงดีคนนั้นชนะ
ข้าคือบัญชาแห่งสวรรค์
พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
อืม อือหือแม็กแรงแท้ เจอ offlane ตบทีเดียวก็ตุยละ off mage off mage เป็นทางออกที่ดี
The door to an
No matter how strong the wind, I will not be blown
ให้ดิเลกละกันนะดิเลก เจอบ้านฟอเรนแน่ๆนั่นทายหวยไม่ถูก อันนี้ถูก เจอบ้านโฟเรนก็ตุยสิครับ แถมมีไกอาอีก ไอ้บ้า เป็นเวทล้วน มันมีเกาะกันเวท ดวงเท่านั้นที่ not everything อ่ะ เอายูเดอร์ดีไหมเนี่ย อืม เปลี่ยนเลส
มุ่งสู่อนาคตอันสดใส
จะเอาวิลล่าออกดี ไม่ต้องแล้ว คนเป็นเวลห้าแล้ว อุ้ยเสียงเหมือนพายุเข้าเลยอะ อืม เอาอะไรดีอลิส
ใครอยาก
มาวัดกันด้วยหมัดหน่อยไหม ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
ต้องหาทุเรียน แต่เราตังค์หมด ตังค์เหลือสามบาท เจอแม็กอีกแล้ว เป็นแม็กตกทีเดียวก็ตุย อืม อะไรดี อันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า
I feel alive.
นี่ไงเจอทุเรียนแล้ว อ่า
Kneel before your master.
How shall you please me?
Speak my true name. I dare you.
อ่า เลี้ยงเงินก่อน แพ้ไม่เป็นไร เลี้ยงเงินไปก่อน อืม ทำไมมีแต่คนเลือกแม็กมาหลายเกมมาเลยวะเนี่ย ไม่ตัวแม็กอะไอแม็กที่เป็น offlane อะ เจอคนที่เอาแม็กมาอยู่สองสาม กระดานแล้วเนี่ย ที่ว่าเจอเจอโดนประชันกันเนี่ย แต่ทำไมอยู่ตรงนี้คือมองไม่ เห็น
I will stop at nothing.
ปกติไม่ค่อยหยิบกันนะทำไมทำไมถึงหยิบมา ไม่เข้าใจ อ่า ดาซี่ ซื้อเลยก็ได้
To another dimension opens
สี่สิบบาทแล้วครับ
now.
เราควร
เราไม่ได้นอนเลยอ่ะ
ไม่ได้นอนแต่ได้แรง
ง่วงนี่
อืมง่วง
ต้องแบบทำงานไม่ทำงาน
ได้ทุเรียนแล้วครับพี่ ได้ทุเรียนแล้วครับพี่เปรี้ยงแตกครับ เรานี่แหละแตกไม่ใช่มัน สู้กับที่หนึ่งนะใครจะสู้ได้ล่ะเขามีโฟเรนติโน่ เฮ้ย
พอรู้จริงๆก็เก่งอยู่นะ
เก่งสิ โฟเรนเม็ดฟ้า
พูดสอนตลก
คุณซับก็ตลก เสียงน้องเหิน เราควรเอา support ลง ได้แล้ว ใช่ครับปกติอาจจะลงเที่ยงคืนแต่ว่าวันนี้มันไม่ปกติไง มันไม่ปกติเพราะว่ามีครบห้าคนแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเฮฮาปาจิงโกะด้วยก็เลย อยู่ต่อเวลาครับ แต่ปกติเลยอ่ะจะลงแบบเล่นสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน ไม่ตัวไหนดีเราเรียก จะเล่นวันละสองชั่วโมงอย่างวันนี้เล่นตอน <laughs> ไหนให้ใครดีนะ เราควรลงสักตัวนะแต่ว่าเราไม่มีตังค์ เพราะว่านานๆที ในที่สุดเราก็ได้ฟอร์เรน ว่านานๆทีเราจะนั่นสักทีนะครับ
คุณช่าง
ก็บอกอยู่ว่าจริงๆอ่ะเรามีตี้ ก็คือมีสี่คนแต่ว่าช่วงนี้ตี้ค่อนข้างไม่ได้เล่นด้วยกันเพราะว่าแยกย้ายกันไปทำงาน ก็เลยค่อนข้างเงียบเหงามากๆเลยมาสักระยะแล้ว พี่เบือก็เล่นโซโล่ปั้นไอดีไก่ไปมาเล่นคาราโนจนจะขึ้นคอมอยู่แล้วนี่ คอนสิไม่ใช่คอม ยังเล่นคาราโนไม่เป็นเลยถึงปานนั้น แล้วก็วันนี้ support ที่
ต้องฝั่งนะ
ฮะ แล้วก็วันนี้ support ที่มาเล่นกับเราเขาส่งเราขึ้นคอมกันได้เราก็เลยต้องอยู่ส่งเขาขึ้นไดด้วย ก็เลยเล่นนาน
เก่งนะเขาตลก
อืม ตราบใดถ้าเราเจอคนที่ไม่ toxic เราก็จะเล่นด้วยนานๆนะครับ ให้ใครดีทุเรียนก็รอเลี้ยวทุเรียนแล้วกัน ถึงแม้ทุเรียนจะ อันนั้นเดียวก็พอ
The light shall repel all evil.
อ่ะ เราจะให้ใครดี ลมก็สองดาวแล้ว แต่อย่างเวลาที่แบบเราเล่นกันอะ ไม่เคยมีใคร ว่าด้วยกันเองเลยนะ แบบสมมติว่าพากันไปแพ้หรือเดินเข้าไปตุยโง่ๆอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครว่ากันนะฮะ มีแต่แบบ ตลกใส่กันขำใส่กันมันก็สนุกไงเล่นสนุก จะไม่ด่ากันในทีม สักครั้งเดียว ใช่ไหมใช่เราไม่เคยด่ากันเลย สักครั้งเดียว หายากนะ rov ที่สังคมแบบนี้ ใช่ไหมใช่
อืม กลิ่นหอมความรัก
ใครไม่รู้ว่าไงฉันว่าใช่ไว้ก่อน ลงอะไรดีอะลงลม
Someone help me with this
ดาซี่ ดัมเบิลดอร์ไม่เอาไม่เอา มิล่า
How shall you please me?
เกมนี้พี่จะติด top three ไหมเนี่ย ไม่รู้เพราะว่าเล่นเซต mage mage สีฟ้า mage สีฟ้าจะรอดไหม พี่จะติด top three ไหมนะ แต่ดูทรงดีกว่าตอนนั้นเยอะนะครับ
มีอะไรให้ช่วย
คริกซี่มาแล้ว
From ashes we came,
เราต้องลงคริกซี่
we shall return.
คริกซี่ลงแทน
ถึงตาของคริสซี่แล้ว
พอดีเลยเทลมา อ่า เอาใครออกดี เดี๋ยวค่อยแล้วกัน จะต้องเอาดาซี่ออก ลงเทลแทน แต่ว่าถ้าลงถ้าเอาดาซี่ออกสีน้ำเงินมันก็จะหายละสิ
Life is all just
ฉันจะเอายังไงกับเธอดีนะ ลองดูแล้วกัน อืม ใช่ สีน้ำเงินหายจริงๆด้วย เราต้องเปลี่ยน มงกุฎจากทุเรียนมา ให้คริกซี่ แล้วก็เอาเคียวใส่ให้ ดิ้งดิงเดาโดยโฮ เปลี่ยนอันนี้มาให้คิกซี่ คิกซี่กับฟอเรนแบ็กไป ที่จะติดท็อปทีไหมนะ อืมสองดาว ห้าสิบเจ็ดละ อัพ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  เทลเทลก็ลงแล้วนี่หว่า เอาตรงนี้
Time has come for me to return.
โอ้โหเหลือหนึ่งบาท คนนั้นยิ่งกว่าเราอีกเหลือศูนย์บาท เราไม่เก่งแต่เรามาเยอะนะครับ ไม่เก่งแต่มาเยอะ อืมดับเบิลดอทีเดียวตุย ให้ใครดีวะเดี๋ยว ดูก่อน สามพันห้า สามพันห้า ห้าพันสี่
From ashes we came, and to ashes we shall return.
The hunger never ceases.
สู้กับที่หนึ่งจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่มีซับด้วย โอ้โห ทุเรียนยิง ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เรายังไม่มีสิทธิ์ได้ลงซับเลย
Strong the wind, I will not be blown away. Phew.
ฟิล่ามาแล้ว เหลือดิเลก ต้องหาดิเลก
ถึงเวลาเฉิดฉายของข้า
จริงๆวันนี้ได้ได้มาเรื่องหนึ่งเสร็จแล้วนะ ทำปกทำอะไรเสร็จแล้วด้วย เหลือแค่ทำลง ของใหม่อันอันใหม่อ่ะ อุ้ยมีสิทธิ์ได้ top three นะเนี่ย มีสิทธิ์ได้ top three มีสิทธิ์ได้ top three พี่วินคนเดียว นอกนั้นโล
This world will be purged.
ควรเอาอันนี้ลงเลย เหมือนจะควร ทุเรียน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 
Feel alive.
เหมือนจะควร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This world.
อืม เทลยิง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 อืม
ที่ชนะบ่อย
ใช่วันนี้ชนะทุกรอบเลย
ๆออกไปแล้วเปลี่ยน
เป็น offlane แมนแล้ว
ชะตาของเกาะแห่งสายหมอกอยู่ในมือของข้า
โชคดี เอาอะไรลง เอาเอาอันนี้ลง แสดงว่ามีทางเดียวเท่านั้นที่จะลงได้ต้องทำบั๊กต้องหานางดิเลก ต้องหานางดิเลกมาเท่านั้น กิกซี่ปล่อยอันตีสามรอบแล้วบัฟยังไม่ตุยเลย บัฟตัวเท่าควาย บัฟตัวมันเริ่มเทิม เอาเกาะ กันเวทมาให้โฟเรนติโน แล้วก็เอาดาบคีออกให้ใครดีล่ะทีนี้ให้เทล ตอนนี้
The time has come for me to return.
ไปนี่ หาดิเลกครับ
ข้า
ดิเลกดิเลกออกมาหาพี่เร็ว
มีอะไรให้ช่วย
ดิเลกออกมาหาพี่เร็ว อ๋อหาดิเลกไม่เจออ่ะ โอ้โหเราก็ได้สู้กับที่หนึ่งไงโอ้โหเราดูที่หนึ่งเขามีตั้งกี่ตัวบุกมีมากกว่าเราตั้ง ตั้งหนึ่งตัวเขาเจอดิเลกแล้วอ่ะเขาขี้โกงอ่ะเขามีเยอะกว่า ยอมมอบเลยที่หนึ่ง เยอะเกิน สู้ไม่ได้ ยอมมอบครับ เรียบร้อย ได้ที่สี่อะได้ที่สาม ติด top three ว่ะ เออ เก่ง เซต mage มันจึ้ง อย่างน้อยก็ได้ที่สาม เสร็จแล้ว จบละ วันนี้เราไม่แพ้เลยถูกไหม ขึ้นคอมสองแบบงงๆ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่โกงอ๋อ คอมสองแบบฮ่อฮ่อ เมื่อไหร่จะได้ที่หนึ่งสักที ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ท่าน ขอให้นอนหลับฝันดีมีเงินใช้ บ๊ายบาย